มือ เอาละช้าแล้วพับเพียบ15พับเพียบเปล่าเอาละวะ วันนี้ตั้งแต้มมั่งถ้าตั้งแต้มเดิมแล้วสนุกผมบอกให้วันนี้นะพับเพียบบ่วง โค้งบังเล็ก ไหลกันไปในกี่ ไหลเหล็กเว้ยอย่าลองเดี๋ยวไว้เหล็ก170นี่ดูตูนนี่ดูบังแสบนี่ดูนี่เป็นไง ไม่เข้าก็พอได้5 นาทีผ่านไฟห่วง170ไปไว้ไปไว้ตอนนี้ไฟบวง25เอาละอย่าทอดนะบอกไว้ก่อนใครจะแชมป์ผู้ชมเชียร์ทุกกันนะค่ำคืนนี้นะขอให้นักกีฬาเล่นให้เต็มที่เลยไม่มีอ่อยไม่มีดึงโค้งหลัง20ไฟบวงเบอร์25ไหลโอ้โหหน้าเข้าไฟเปล่า170แต้ม ไหล บังแสบ หาไว้ทุกต้นหยุดเสร็จแล้วโว้ยวัดกุ ไฟบวง มาได้ ประมาณ5 นาทีครึ่ง นั่งเลยนะครับเก้าอี้ทุกตัวนะบอกไว้เลยครับไม่มีเจ้าของเพราะว่าวันนี้ ตะกร้อลอดบ่วงนะถ้าเป็นศรรามน้ำเพชรนะผู้ชมนะที่รู้ๆมานะ เบาๆซอฟๆนี่ตัวละ300 300นี่นั่งข้างหลังนะ10 คะแนนของเราไม่มีเก็บค่าเก้าอี้ผมบอกเลยผู้ชมถ้าใครอยากจะทำบุญมีจิตศรัทธาก็เชิญด้านหน้ากุฏิได้เลย ไม่บาปครับผู้ชมนี่อย่างเบอร์4เนี่ยผู้ชมนี่อิสลาม นี่อิสลามผู้ชมนะแต่ก็รู้นะพี่หวานนะแขกเข้าวัดไทยอะไรจะเกิดขึ้นไหลเต็ม เพราะฉะนั้นเอาหมูให้กินโดนลิ้นก็บอกว่าร้อนกลืนแม่งเลยไฟบ่วง25นี่ไอ้เบอร์4เนี่ย นู่นไอ้เบอร์2นั่นก็ใช่โอ้โหใส่ปากโอ้ยร้อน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 เฮียกูนึกว่าคายกลืนปั๊บเลยแม่งร้ายจริงๆไอ้ชุดเนี้ย66รักเรียบร้ายเบิ้ลไปเบิ้ลไป ผมบอกแล้ววันนี้เราเบิ้งแต่เป็นภาพยนตร์ก็วิกแตกแล้วผู้ชมวันนี้นะยังกับคนเหล็ก2029เลยพี่หวานวันนี้นะตูมกันไป15ใครพลาดใครแพ้ต้องพูดคำนี้เลยนะ สุดยอด5 8 5 5 870มาแล้วจ้า หนีให้ไกลโค้งปักเอากิ๊กกี ไฟเปล่า15ไหลจ๋าไว้ ไฟเปล่าสุริยะโค้งไหลเล็กๆ หยอด ให้มันสั่งได้อย่างนี้มั่งไหลเต็มสูเท้า แปรกลับไป ไฟเปล่าโอ้โหไอ้หมดเลยเยี่ยม26 นาทีผ่าน14 นาทีสุดท้าย ยาวไปยาวไป ใกล้เข้าไปเรื่อยๆ14 นาทีเต็มๆเอาละเว้ยใครจะอยู่ใครจะไปคืนนี้รอบชิงชนะเลิศ 4,000 บาทพร้อมถ้วยเกียรติยศครับ1 2 3อันดับ4รับเงินบำรุงทีมอย่างเดียวมา เอาไว้อยู่ที่ว่าดวงใครดวงมันนะผู้ชมนะ ไฟบวง25ไหลสุริยะโค้งหลัง ไฟเปล่าเต็มไหม ครั้งที่2ได้แต้มต้อยผิดหวัง มาบวง ครั้งที่1เอาไว้ชาติสิบเอกนี่นวพลอินทรจันทร์ไอ้น้องมอสสิ่งร้ายราชบุรีมอสขอยใบน้องมาบวงมือปรบมือหน่อย เต็มครั้งสุดท้ายใครจะตามก็มึงแย่นะอีลูกเนี้ยไฟเข่า40 พันร้อยกับ10แต้ม แปรกลับไปมอส ไฟเข่ายอดอันนี้40ผู้ชมโค้งแซบ ขอหน่อยขอหน่อย ลูกเดียวใครก็ได้ลูกเดียว มาบวกมือ ข้ามกันไปหนึ่งช้าไปเร็ววันนี้แต้มมันหายเยอะไว้บังไว้แต้มหายเยอะไว้ ขยับ ไฟวง25 5 นาทีสุดท้าย5 รอบเต็มเต็มเอาไว้เลือกเล่นแล้วทีนี้เลือกเอาเลยเองจะกินกับบอกไหน แชมป์หรือไม่แชมป์ 1110ผู้ชมแต้มตอนนี้ไฟ เข้าเอาไว้ มันใกล้กัน เอาละไว้รอบคัดเลือกทำไว้อยู่ที่หนึ่งวันชิงชนะเลิศเข้าบวยทั้งนั้น ดูผู้ชมไม่น่าเชื่อนะวัดไร่ขิงนี่ก็ ผู้ชมบทเรียนก็มีอยู่แล้ว ไฟเปล่า15สวยช้าๆไว้โอ้วัดไร่ขิงก็จบไปได้9 คืนนะผู้ชมนะ แต่ประคองไว้ประคองไว้ ตั้งมาขี่สองลูกได้เว้ย โดนนะ ไม่เหลือผู้ชมเสียบ ไว้ น้ำเงินหันเลยขี่น้ำเงิน ลอยไว้ตอดด้วยตอดด้วย มาบวกมือเดี๋ยวขี่เก็บเก็บเก็บได้ไว้ได้ไว้1,200เท่าไหร่แล้วพี่วัน15 1215ไกลเข้าไปเรื่อยๆประมาณนาทีครึ่ง 1,245เป็นตัวเลขที่เยี่ยมมาเน่าหมอโตดบวกอีโดนบวก มาบวก15มาเร็วเร็วเร็วขี่ไปเว้ยขี่สองไฟเข่านี่เป็นเรื่องเลยขี่ออก1,300เศษ ไฟเข่าโอ้ไล่กันดีผู้ชมตูนช่วยกันตูนวันหนาวกัด ไฟเข่าเอาไว้ยุ่งไว้ หัวกลับไป ไล่รอบ1 นาทีสุดท้ายรอบเดียวมาเน่า เดี๋ยวไว้เดี๋ยวไว้ ใครจะทำไว้กับสองลูกมาเน่า มาบวงมือ แต่กับไปตุ้นไฟเขาปึ๊บ เอาละตุ้นดอก เฮ้ยเสียบเอาไว้ ช้าไว้ช้าไว้ มาบวงเล็กตอดตอด30 วิสุดท้าย 30 วิขอสี่ลูกขึ้น 1,300 ไม่น่าเกลียดมาแล้ว อุ้ย แม่งโคตรแรงเลยคุณผู้ชมโคตรแรง ไฟเขาแหวกโอ้โห แม่งขึ้นมาเป็นท่อเลยคุณผู้ชมเกือบเข้าลงไม่สักพักวงหนีไปอีกแม่เอาดันตั้ง ไฟเขาลูกเดียว5 วิสุดท้ายโค้ง มะนาวตัด ไฟ เขา หมดเวลา